นะครับวันนี้ ได้โอกาสจิบโหสัตว์รัสเซีย นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า เผ่ารัสเซียเนี่ยมันมีดีอะไรและมันเล่นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็เริ่มต้นเหมือนทุกเผ่าครับ ก็คือ เอาคนไปสำรวจเนาะ แต่เผ่านี้มันจะแตกต่างกับเผ่าอื่นๆตรงที่ว่าสเกลมีผลกับการเล่นมากๆนะครับแล้วก็ การหากวางเนี่ยมีค่ายิ่งกว่าการล่าสัตว์ซะอีก ความยากของเผ่านี้ก็คือ มันต้อง เรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันต้องชิงความได้เปรียบ ของการสร้าง Hunting Cabin กับ
Часов. Я иду.
การสร้างไอตัวบ้านเนี่ย
Труждаемся.
ตั้งแต่เริ่มเลย มันรอไม่ได้ เป็นหนึ่งในเผ่าที่ ก็เรียกว่ามันมีความยุ่งในการเล่นค่อนข้างสูงครับ เพราะว่ารออะไรไม่ได้เลย เผ่านี้แบบไมโครแมเนจแบบพัลวันมากอะ
Готовы есмы.
สังเกตดูว่า พอ ผมสร้างทุกอย่างเสร็จอะ ผมเอาคนไปตัดไม้ต่อเลย ตัวของคนเก็บตัวเนี้ยเก็บทรัพยากรตัวเนี้ยอาจจะใช้ไม่เยอะนะครับ แล้ว พอคนเก็บไม้มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวที่เราหาต่อเนี่ยก็คือแกะ แล้วที่สำคัญคือเราต้องรีบสร้างสเกลอีกตัวหนึ่งออกมาด้วย เห็นความพลวันไหมฮะ คือเป็นตัวที่มีความพลวันในการเล่นค่อนข้างสูงมาก ถึงมากสุดๆเลยนะครับ นี่เจอกวางละ ซึ่งกวางเนี่ย สิ่งที่ต้องทำคือฆ่ากวางฮะ เห็นอะไรไหม
Готово есть.
ตรงเนี้ยยังสร้างอะไรไม่ได้นะ ต้องเก็บในแบบ จำกัดจำเขียดนี่ไปก่อน ส่วน ตัวนี้ที่ออกมาก็รีบวิ่งเลย เสร็จ คนเก็บอันนี้ออกมาใช้2ตัวพอที่เหลือเก็บไม้ครับ ความพลวันมันนี่คือแบบ <laughs> สุดๆจริงๆอ่ะ เราต้อง manage scout 2ตัวนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ต้องหาแกะยิงด้วย หาแกะยิงแล้วก็ จัดการทุกอย่างไปในเวลาเดียวกัน เก็บไม้ เก็บทอง เก็บแกะเก็บกวาง ยุ่งไหมเนี่ย เสร็จ พอเก็บกวางเสร็จรีบขึ้นเทคอีก วุ่นวายเนาะ
Жду.
<coughs> เป็นเผ่าที่ เรียกได้ว่าใครเล่นได้เนี่ยของโลกครับ พอขึ้นปุ๊บเนี่ยรีบสร้างเคมลินเลย เคมลินก็พยายามสร้างตรงจุดคุมทรัพยากรนะครับ แล้วก็เก็บไม้ต่อไป ชิปพลเก็บไม้ ชิปพลเก็บไม้ออกมาสร้างบ้านก่อน แล้วเก็บไม้ต่อ เก็บแกะเก็บไม้เก็บ ทุกอย่างที่เก็บได้ครับ แล้วเดี๋ยวต้องเก็บกวาง เพราะสาเหตุที่ต้องเก็บกวางนี้ก็เพราะว่าเราต้องเอากวางมาทำ stack ครับ stack มันจะอยู่ตรงนี้นะ ยิ่งเก็บกวางเยอะขนาดไหนเนี่ยเรายิ่งมี stack เยอะขนาดนั้นฮะเพราะฉะนั้น ความสำเร็จของเผ่าเนี้ยคือรีบออก scout มาไล่ฆ่ากวางเลยฮะ ฆ่ากวางก็ได้หมาป่าก็ได้นะ แล้วก็จำจุดเกิดของกวางเข้าไว้เพราะเดี๋ยวเราได้ใช้แน่ๆ นะครับแล้วก็ในจังหวะนี้รีบอัปเกรด พวกนี้ไป ตอนนี้คนขึ้นเทคมี4ตัวละ เสร็จ เวียนกลับมาเก็บ ไอ้ ทองต่อครับ เป็นเผ่าที่มีความวุ่นวายในการเล่นมากมากถึงมากสุดๆเลยถ้าแมปกว้างเนี่ยรัสเซียเล่นยาก สิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับรัสเซียคือไม้นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าผมปั๊มแต่ไม้อย่างเดียวเลย
Есть.
ความ micromanage ที่แบบ warp ไปมา อันนี้จะพยายามเล่น rush ให้ดูนะครับ เพราะว่ามันคือรัสเซียเนาะก็ต้องเล่น rush ให้ได้ ไอตัวนี้ผมเอามาป้องกันนะ
Трудитесь есть.
ก็เลยจะสร้างเป็น ไม่เดี๋ยวไม่ใช่ สร้างผิด
Радуйся.
เสร็จปุ๊บรีบสร้างธนู กับ ลงม้าออกมาเลย แล้วก็ถ้ามีเงินเหลือก็ เอามาสร้าง ตัวนี้ เกมลินเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมีหินละเพราะว่าเราจะเอาหินมาสร้าง defense เนื่องจากว่ารัสเซียเนี่ยไม่มีการ defense ที่ดีพอนะครับ
Какови накази суть?
<coughs> คือการ defense ของรัสเซียเนี่ย มันได้แค่ยุคแรกเท่านั้น ยุคหลังจากนั้นน่ะทำอะไรไม่ได้เลย แล้วพอเราสร้างนี้เสร็จปุ๊บอาจจะต้องเก็บกวางละเนี่ย เป็นเผ่าที่เน้นการเก็บกวางเป็นหลัก
Позаратай готова.
เห็นผมวิ่งไหมพลวันมาก
Паревник готова есть. Скоро победим. С радостью! А? Без сомнения. Какови наказе суть?
วิ่งทั่วฉากเพื่อกวาง ปั๊มนี่ออกมา ปั๊ม Early Night ออกมา อันนี้คือเล่นรัสเซียก็ต้องรัสเนาะ
Позаратай готова есть.
เดี๋ยวทุกอย่างจะมาตกอยู่ที่ Hunting Cabin เนี่ยครับ
Приходите, воины!
ถ้าอยู่ใกล้ๆเห็นสัตว์เอาไปฆ่าก่อนเลยครับ รัสเซียใช้สัตว์
Паревник готов, какови наказе суть. Ладно, есть.
ตัวนี้เสร็จ กินนี้กินไม้ต่อ
Исправляйтесь!
หมูป่าที่จริงๆต้องยกทั้งกองทัพมาตีมันนะเนี่ยลืมไป หมูป่าผู้ยิ่งใหญ่ แหละ โดนหมูป่าขวิดตายหมูป่าผู้ยิ่งใหญ่ ลืมไป เป็นหมูที่ต้องยกมาทั้งกองทัพเพื่อฆ่า มันคือหมูป่าผู้ยิ่งใหญ่ โอเค
Позаратай готова есть.
น่าจะเก็บหมดแล้วนะกวาง
А? Направляюсь.
อ๋อตอนนี้ผมอัพให้แบกกวางกลับบ้านได้แล้วนะ
Есть ладно.
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มทยอยแบกศพพวกนี้กลับบ้านได้ละ
Какови наказе суть?
ตอนนี้ก็หาศพของสัตว์พวกนี้ ก่อนอื่นเอานี้กลับมาก่อน
Позаратай готова есть. Повинуюсь. Какови наказе суть? Готова есть.
Лучник готов есть.
เดี๋ยวเรากำลังจะย้ายทุกอย่างไปที่ตรงนี้นะครับ นี้กันมิลีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนมิลี
Лучник готов есть.
Слушайте, какови наказе суть?
แล้วก็ในขณะเดียวกัน
Позаратай готова есть.
กลับไปแบกทุกอย่างกลับมาอีก คือมันจะอีลุงตุงนางมากนะครับเผ่านี้ที่แบบเป็นหนึ่งในเผ่าที่
Без сомнения.
บอกเลยว่าสุดๆของความไมโครแมเนจครับ เพราะเราแบกศพกลับมาได้ เห็นไหมแล้วเดี๋ยวพอแกะหมดปุ๊บมันจะย้ายมาเอาแกะตรงนี้
Позаратай готова есть. Двигаюсь.
ก็แบกศพกลับมา แล้วในขณะเดียวกันก็ต้องปั๊มตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ ตอนนี้สแต็ก400ละ
Поревник готова есть.
เดี๋ยวก็ไปไล่ฆ่าหมูป่า ถ้าเล่นเป็นเกมยาวนะ ต้องไปไล่ฆ่าหมูป่า แต่ถ้าเป็นเกมประมาณนี้ก็ไม่ต้องก็ได้ครับ
Позаратай готова есть. Повинуюсь.
เนี่ยมาละ
Повинуюсь. Поревник готова есть.
คนงานตายไปคนหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา
Наказом след.
ตอนนี้เราก็เริ่มบุกได้เลยครับ อันนี้คือเป็นรัสเซียแบบ
Какови наказе суть?
บุกเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเราบุกได้ละแต่ตอนนี้ต้องรอผมอัพไอตัวสีเทคโนโลยีตรงนี้เสร็จก่อน ตอนนี้ที่เราทำได้คือกวนคนเก็บแร่ไปเรื่อยๆครับ แล้วขนระหว่างนี้ก็ขนสัตว์อะไรกลับมาให้ได้
Какови наказе суть? Скачу, куда велено есть. Ладно, есть. Позаратай готов.
Исправляйтесь. Соглашайся.
ตอนนี้ก็ก่อกวนมันไป
Слушайте все, слушайте все. Напрежь поскору.
เพลินนี่อยู่ใกล้ก็เลยยิงได้ ยิงกวนไปก่อน ไม่ให้มันเก็บของได้ง่าย แล้วในระหว่างนี้ก็เริ่มทยอยเอาคนกลับเข้ามานะครับ แล้วก็กลับไปเก็บข้าวนะ ไม่งั้นไม่มีข้าวกินนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยปั่นธนูออกมากับม้านะ ปั่นธนูกับม้าออกมา สังเกตว่าผมเอาสเกลติดมาด้วยนะเนี่ย อันนี้ผิด
Готовы будете, латницы?
คือสเกลที่ผมตั้งใจจะมาวันนี้ฮะ
Заратай готова есть.
โอ้ยกดผิด มือพันกันไปหมดละ
Исправляйтесь! Воини, над воини, надо идти. Грядите, воини!
<coughs> ตอนนี้ก็รอเทค เทคตัวนี้ขึ้นละ เดี๋ยวรอ สร้างบ้านเพิ่มหน่อยดีกว่า
Воини, на брань уготовляйтесь!
Повинуюсь.
Латницы готовы суть. Латницы.
Поревник готово есть.
Исправляйтесь. Приготовляй латницы.
ไปตรงนี้ จะเห็นว่าพันกันพอควร
Приходите, воины! Исправляйтесь!
โอเค
Будет построено. Воины, надо... Готовы наказу. Меня поражают! Исправляйтесь! Воины, на брань идите! Воины, на брань уготовляйтесь! Исправляйте! Латницы готовятся! Готовитесь, латницы! Латницы, наступать! Воины, ладно есть! Бойцы на воины, надо дело сделано есть! Приготовляйтесь! Слушаюсь!
ดูสิจะปั๊มมาแข่งกันได้ไหม
Готов, если наказы исполнять. Готовы будете, латницы?
ออกมาสร้าง battle ramp อยู่ข้างนอก แล้วก็ยิงเข้าไป อันนี้เป็น วิธีการเล่น rush แบบหนึ่งนะครับ
Заратай готова есть. Поревник готов есть.
1 4 5 3แล้วก็2ทำลายนี้ไปก่อน แล้วในขณะเดียวกันเอามาปั๊มนี้ด้วย Battle Ram มาอีก แล้วก็สร้างนี้มาอีก สร้างนี้มาอีก ตัวนี้เอากวนเลยครับ รีบๆสร้าง Battle Ram แล้วก็ชน
Скачу куда поребник, скоро, позаратай готов, направляюсь.
เทเข้าอีก เหลือแร่ก็ เก็บบางตัวออกมาสร้าง Battle Ram อีก คือ Battle Ram เผ่านี้โหดมาก ออก Battle Ram รัวๆเลย Battle Ram ของรัสเซียเนี่ยถือว่าโหดสมคำล่ำลือเลยฮะมันโหดจริงๆจังๆเลย
Позаратай готово есть. А? Двигаюсь. Какови наказе суть. Поребник готово есть. Да, позаратай готово. Поребник готов.
เอามาชน ชน ชน แล้วก็ตี จากนั้นก็ปั๊มออกมาเรื่อยๆ นี่คือความโหดสัตว์ของรัสเซียครับ สาเหตุที่ผมใช้ทหารม้ากับธนูเนี่ยก็เพราะว่า ตัวธนูเองเนี่ยปั๊มได้ง่าย แล้วก็เอามาสร้าง Battle Ram ในเทคหลังๆเนี่ย Battle Ram จะยิงได้หนักมากนะครับ อันนี้ยังถือว่าได้น้อยนะ เพราะว่า ผมยังไม่ได้อัพเทคไง ถ้าอัพเทคมันจะได้หนักกว่านี้ครับ แต่ ตัว Battle Ram เนี่ยเป็น signature ของเผ่านี้เลย ตอนนี้พลังโจมตี 200 นะ แต่หลังๆเนี่ยพลังโจมตียังมี 500 ครับ ซึ่งเป็น signature ของรัสเซีย จบ นี่ก็เป็นการเล่น รัสเซียแบบ ทหารม้ากับธนูรัสนะครับ จะเล่นแนวนี้ใช้ได้กับทั้งคอม กับคนก็ใช้ได้นะ เพราะว่ามันต้านยากนิดหนึ่ง ถ้าออกตาม step ที่ทำให้ดูทั้งหมดก็น่าจะเคลียร์ได้หมดอย่างรวดเร็วฮะ ก็มาดู stat กัน นี่ไง above average หมดเลย ส่วนนี้ก็ฆ่าไปประมาณหนึ่งแล้วก็ loss ไปประมาณหนึ่ง แต่ผมเน้นเฉพาะ ตัวตึกที่เป็น landmark กับป้อมที่มันยิงเราได้ ก็เลยทำให้แต้มตรงนี้ไม่ค่อยเยอะ ใช้เวลาไปทั้งหมด 18 นาที ก็ถือว่าเป็นการ rush ที่เร็วกว่าของฟรานซ์นิดหนึ่ง แต่ฟรานซ์นั้นอันนั้นที่ผมสร้างผิด <laughs> จริงๆก็ได้ประมาณเนี้ย ถ้าเกาะอยู่ใน ระยะเวลาประมาณ ตั้งแต่ 20 นาทีลงไป ผมถือว่าก็เรียกว่า rush ได้นะ ก็น่าจะเล่นประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจก็ลองไปเล่นดูครับ แต่รัสเซียนี่คือมือต้องเร็วนิดหนึ่งนะ เพราะว่า เป็นเผ่าที่ต้องคุม scout ดีๆฮะเราต้องล่าสัตว์ดีๆ เสร็จเวลาสร้างอะไรเสร็จเนี่ยต้องรีบกลับไป control เพื่อป้อน supply อาหารตลอดเลย ถ้าไม่ control scout นี่คือคนเราอดตายทันที นะครับ เนื่องจากมันใช้กวางเป็นอาหารหลัก พอ กวางหมดจริงๆแล้วเนี่ยถึงค่อยมาทำฟาร์ม เพราะฟาร์มนี้แบบถือว่าได้น้อยมาก แต่กวางนี่ boost ได้เร็วมาก boost ข้าว boost อะไรเนี่ย คือเก็บแล้วกินได้เร็ว ทำให้ประหยัดทรัพยากรประหยัดพื้นที่ไม่ต้องเสียไม้มาสร้างฟาร์ม เป็นเผ่าที่หากินกับ การล่าสัตว์นะครับ ส่วนกำแพงนี่สังเกตดูว่าผมไม่ได้ใส่ใจเลย กำแพงแทบไม่ได้ใช้เลย เก็บหินนี่คือขึ้นมา up ไอตัวป้อมปืน แต่เนี้ยผมยังไม่ได้เล่นสายป้องกันนะ เพราะอันนี้กะเล่น rush อย่างเดียว ไว้ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปของรัสเซียแบบ กึ่งบุกกึ่งรับอีกอันหนึ่งสำหรับคนที่กะจะเล่นไป ในเชิงที่ว่าเล่นเกมยาว เล่น late game อะไรเงี้ยรัสเซีย late game ก็เล่นได้นะครับ เล่นได้ตั้งแต่ early game ยัน late game เลย early game นี้วิธีป้องกันคือใช้ฐานใช้คนนะ เป็นหลักเลย ส่วนกำแพงเนี่ยเอาไว้กันอย่าง AI hard มันจะสร้างทุกอย่างได้เร็ว มันจะไหลเข้ามา การมีกำแพงสักนิดหนึ่งกำแพงไม้นิดหนึ่งเนี่ย เอาไว้ทำให้เราสามารถย้ายทัพของเราเนี่ย มารับข้าศึกได้ดีแค่นั้นเองฮะ แต่ตอนที่รับ เขาเรียกอะไรใช้ unit มารับของรัสเซียเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่า ไม่ควรเทกำลังเขาหมด เนื่องจาก รัสเซียเนี่ย ถ้าเทกำลังเข้าหมดอ่ะมันไม่มีกำแพงเหมือนเผ่าอื่นเนี่ยกำแพงหินศัตรูอาจจะตีแบบหลอกตีฝั่งหนึ่งแล้วก็เอาอีกกำลังหนึ่งเข็นเข้าอีกฝั่งหนึ่งเพื่อตีคนเก็บไม้เก็บแร่เราก็ได้ อาจจะต้องสร้างป้อมปืนเข้ามากันไว้หรือใช้เคมลินเข้ามาป้องกันไว้นะครับเคมลินนี่คือ เป็น unit แรกๆที่เป็น fort อะว่างั้นเถอะเป็น fortress แรกๆเลยที่ เรียกว่าเป็น keep อะ ถ้าเป็นภาษาของเกมนี้คือเป็น keep ที่ขึ้นมาได้ตั้งแต่แรกและป้องกันได้จริง คือ unit อะไรวิ่งเข้ามาชนเคมลินนี่คือละลายหมดนะฮะค่อนข้างแรงมากเลย ก็ ฝากไว้ให้ดูนะครับว่าเล่นประมาณนี้นะครับถ้ายังไงเดี๋ยว มีโอกาสผมจะทำของเผ่าอื่นให้ดูอีกก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนไว้เจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ